มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เรื่องนี้จบไม่สวย แพรรี่ ไพรวัลย์ไม่ยอม ฟ้องมาฟ้องกลับ ไม่สะดวกร่วมงาน อย่าได้จองเวรเจอกันชาติหน้า ทำเอาชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากหลังจากที่ประเด็นดราม่าสุดเดือด หลังแพรรี่ ไพรวัลย์ได้ออกมาไลฟ์ผ่านทาง Facebook ถูกลีน่าจังกระชากวิกผมจนหลุดระหว่างการถ่ายทำรายการ ได้รับเชิญไปออกรายการพี่มดดำแล้วก็ได้ไปที่บ้านพี่มดดำ โดยไม่รู้ว่าลีน่าจังจะมาถ่ายรายการด้วยแต่ว่าคนละเทป แต่แล้วระหว่างถ่ายทำนั้น ช่วงที่ทั้งคู่ได้ถ่ายรูปร่วมกันจู่ๆลีน่าจังได้กระชากวิกผมแพรรี่จนหลุด ทำเอาเจ้าตัวไม่พอใจอย่างมากนะคะ พร้อมกล่าวทันทีว่าจะมีการถ่ายงานกับลูกค้าต่อ จากที่ได้สังเกตสีหน้าของมดดำคชาภา ที่ได้ยืนอยู่ร่วมเหตุการณ์ทำเอาหน้าเหวอไปเลยค่ะ และใบหน้าจากที่ยิ้มก็ตกใจจากพฤติกรรมของลีน่าจังเช่นกัน ต่อมาทางลีน่าจังได้เดินทางมาแจ้งความที่สน.พญาไทนะคะ เพื่อดำเนินคดีกับแพรรี่ ไพรวัลย์ในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา พร้อมนำเอกสารหลักฐานทั้งโพสต์ใน Facebook ต่อว่าตัวเองด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย รวมไปถึงคอมเมนต์ของกลุ่มแฟนคลับแพรรี่ มามอบให้พนักงานสอบสวนด้วยค่ะ ล่าสุดทางแพรรี่ได้ออกมาเปิดใจถึงประเด็นดราม่ากระชากวิกผมผ่านรายการคุยแซบโชว์เผยว่าความรู้สึกในตอนนี้ค่อนข้างตกใจ แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีภาพอะไรลักษณะเช่นนี้ออกไปด้วยค่ะ จนกลายเป็นประเด็นดราม่าตอนนี้ยังรู้สึกว่าตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ส่วนที่เขาจะฟ้องหนูก็แฟร์ๆเลยให้เขาฟ้องไปเลยค่ะ ถ้าเขาจะฟ้องหนูก็ต้องฟ้องกลับในมุมของหนูเหมือนกัน หนูรู้สึกว่าในเคสแบบนี้หนูเป็นผู้ถูกกระทำอยากให้เรื่องนี้ต่างคนต่างอยู่แล้วอย่าได้จองเวรกันและกันเลย ขอไม่เจอหน้าผู้หญิงคนนี้อีก เจอกันอีกทีชาติหน้าดีกว่าค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ